สวัสดีครับ เลขพ่อน้ำสองโดนเต็มๆหวยมนต์สิทธิ์ออกตรงเป๊ะ จากเลขที่ชอบถูกกันเพียบ เลขพ่อน้ำสองโดนเต็มๆหวยมนต์สิทธิ์ออกตรงเป๊ะ จากเลขที่ชอบถูกกันเพียบ ตรงเลขท้าย2ตัวหมายเลข57งวดนี้โชคดีเฮงๆรวยๆ หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 โดยรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 032761 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกเลข 57 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกเลข 648 471 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออก 844 245 โดยหลังจากออกรางวัลมีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้เยอะกันพอสมควร แต่ในจำนวนนี้ที่สมหวังนั้นคือลูกทุ่งดวงเฮงมนต์สิทธิ์คำสร้อย ที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 โพสต์โชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลในมือหลายชุด พร้อมทั้งบอกเลขเด็ดงวดวันที่ 16 ด้วยว่า มาแล้วครับ เลขพ่อน้ำสอง หอบหิ้วลอตเตอรี่พร้อมปฏิทินปี 65 ของอาจารย์ส้มมาฝากแฟนๆด้วยครับ ข้างในมีเลขประจำวันด้วยนะ งวดนี้ตรงกันกับเลขที่ผมชอบ 54 74 57 70 โปรดใช้วิจารณญาณในการชม โชคดีเฮงๆรวยๆกันนะครับ โดยเลขที่มนต์สิทธิ์ชอบมีเลข 57 ที่ตรงกับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวด้วย อีกทั้งลูกทุ่งดวงเฮงก็ซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ เลขนี้ไว้ลุ้นรางวัลด้วยเช่นกัน ก็ขอบคุณข่าวจากข่าวสดครับ เพื่อนๆไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปข่าวใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ